พรรคเศรษฐกิจเนี่ยครับ คนพยายามจะยัดเยียดให้เราเป็นพรรคเล็ก มันมองสสเราเพียงแค่ 2-3 คน แต่เราไม่ได้มองแบบนั้นนี่ครับเรามองว่าถ้ากูมีแค่ 2-3 คน กูจะไปแก้ไขอะไรได้ นะดังนั้นเราวันนี้เราต้องมองที่ภาพใหญ่ อันนี้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย สมัยก่อนมันไม่เคยมองเราในสายตาไง แต่พอวันนี้กระแสเรามาไหมครับ มันมาโจมตีมันมากันเป็นกองทัพ เพราะก็มีระบบกองทัพ IO จัดตั้งเพื่อจะมาถล่มเรา ตอนนี้เราต้องไม่เปิดจุดอ่อน เราต้องปิดจุดอ่อนและใช้จุดแข็งก็สู้ ดังนั้นจุดอ่อนของเรามีอะไรอยู่แล้วก็อย่าเอาขึ้นมาให้เขาตี เตือนมันมันก็ไม่ค่อยฟังนะโอเคก็ช่างมันก็ถือเป็นข้อดีสำหรับคนหนุ่มสาวที่มีความกล้า ฉะนั้นเติมประสบการณ์เข้าไปอีกหน่อยเดี๋ยวพวกมันก็เก่งเอง เราคงไม่สามารถหรอกครับที่จะสามารถนำทัพไปได้ตลอดรอดฝั่งเราก็ต้องสร้างคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ เพื่อให้เขาสานต่อไปไอ้พวกนี้มันมีเวลาเป็นอาวุธไอ้เรามีประสบการณ์เป็นอาวุธแต่เราไม่เวลาเหลือแล้วเวลาเราเหลือน้อย นะนั้นผมยังไม่เคยโกรธไม่เคยหรอกก็แค่สั่งสอนอบรมไป เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่มึงอ่ะเพราะอนาคตของมึงชีวิตมึงไม่ใช่กูไอ้กูเนี่ยมันเลยจุดสุดยอดของชีวิตไปแล้ว นะครับ นั้นวันนี้นะครับ พวกเราต้องหนักแน่น ผมเชื่อเลยมันไม่มีอะไรมาโจมตีผมได้หรอก วันก่อนก็มายัดอะไรเรื่องที่ผมไปลุยด่านหาผมเมาจะไปเมาใครจะกล้าไปเถียงกับตำรวจเพราะคุกรออยู่ข้างหน้าใช่ไหม กฎหมายก็บอกแล้วว่า ใครปฏิเสธการเป่าก็ถือว่าเมา วันนั้นผมลงไปลุยด่านเนี่ยเพราะอะไรครับ ด่านมันสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน ไอ้เสียงผมมันเหมือนคนเมาอยู่แล้ว ใช่ไหมครับวันนี้ มาบอกว่าพี่มาร์คทำแบบนี้ทำให้พรรคเสื่อมเสียส้นตีนอะไร คนชื่นชมนิยมชมชอบกับกูคือการลุยด่านนี่แหละ ภาพลักษณ์ผมมันชัดเจนไม่ดัดจริต แล้วผมไม่ใช่คนกลางนะครับ ผมก็บอกตลอดเวลาว่า อย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อน ถ้าผมเที่ยวไปไล่หาจะเรื่องนั้นมึงยังมาหาว่ากูกลางอีกเหรอ กูกำลังทำเพื่ออะไรครับรถมันติดเป็นกิโลมึงรู้เปล่า มึงจะตั้งด่านกูไม่ว่านะ ผมก็พูดชัดเจนว่าเฮ้ย ถ้าคนมันเลวมันผิดจับมันเข้าไป แต่อย่าทำให้คนดีๆเดือดร้อน คนบนท้องถนน แม่งมีเป็นหมื่นๆแสนๆคนมันเลวทั้งหมดหรือไงล่ะ แน่นอนบนถนนมันมีคนเลวปนอยู่มึงจะจับมันกูก็ไม่ว่าอะไรแต่อย่าให้คนดีๆเขาเดือดร้อน การตั้งด่านเนี่ยมึงจับโจรไม่ได้หรอกมึงได้น้อยมากแต่มึงกำลังทำคนส่วนใหญ่กำลังเดือดร้อนกูเลยจำเป็นต้องลงไปลุย ก็แค่นั้นเองถ้าสมองหมาๆแบบนี้นะอย่ามาเทียบชั้นนี่กูมาร์คพิทบูลผู้ยโส ผมคือนักยุทธศาสตร์ ผมคือนักการตลาด ผมไม่ใช่นักการเมือง เอ้ยโธ่ ไปตามมาเลยแล้วคิดว่าใครจะถล่มมาร์คพิทบูลลงได้มาเลย ไม่กลัวหรอกครับเพราะคนเกลียดเรานะ มันอธิบายยังไงมันก็ไม่ฟังหรอกครับ แต่การที่มันยิ่งมาถล่มมาร์คพิทบูลนะมันยิ่งทำให้กูดังพอกูยิ่งดังกูยิ่งมีเวลาอธิบายได้เยอะแล้วเราอธิบายคนที่เขาอะไรครับที่เขายังไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใคร มึงจะไปไอ้คนที่ไม่เลือกเรามึงจะไปสนใจอะไรคนที่ไม่รักเรา ใช้สมองหน่อยอย่าอวดฉลาดกันให้มากนักพวกมึงมันยังเด็ก วันนี้นะ การพูดเรื่องพรรคเนี่ย มันต้องให้คนเสียงดังพูด ไม่ใช่พวกกระจอกงอกง่อยไปพูด เพราะมีคนฟังมันน้อย มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนี่เรากำลังสื่อสารกันต้องเรียกว่าการสื่อสารกับประชาชน ใช่ป่ะ นะนั้นสงบปากสงบคำอย่าทะลึ่ง กูกำลังทำ ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ประชาชน60 กว่าล้านคน ใช่ไหมมันมาโจมตีเนี่ย ไม่เคยกลัวเลยครับนะอย่ามา เป็นบุญเป็นคุณทุเรศ ตัวเองดูแลกันให้ได้ไม่ต้องห่วงกูหรอกกูเอาตัวกูรอดมาตลอดจนได้ถึงวันนี้ วันนี้นะ จุดแข็งของเราต้องเอามาใช้นั่นคือพลเอกรังสี แต่มึงอย่าเปิดจุดอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆก็แล้วเพราะพี่รังสีเขาจะเหนื่อย ใช่ไหมครับมันเล่นพลเอกรังสีไม่ได้ มันก็หาจุดที่จะมาด้อยค่าพลเอกรังสี มันบอกได้ว่าเนี่ยทำไมพลเอกรังสีเลือกมาร์คพิทบูลมาเป็น ทีมงานเนี่ย มันไม่กล้าโจมตีครับ แต่มันโจมตีว่าพลเอกรังสีคือสาขาส้มเห็นไหม เพราะมันรู้ว่านี่คือแผลใหญ่ แต่ผมเถียงแทนไม่จริงหรอกไอ้พวกนี้มันทะเลาะกันมันถึงแยกตัวออกมา พี่รังสีเป็นทหารองครักษ์ ใครจะเอาคนล้มสถาบันมาอยู่ด้วยวะ พวกมึงต้องใช้สมองเยอะๆอย่าไปหลงเป็นเหยื่อมันไอ้พวกนี้มันเกลียดเรามึงจะไปเสียเวลาเถียงกับมันทำไม มึงจะไปอธิบายให้มันฟังเพื่ออะไร วันนี้มึงต้องสื่อออกไปให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจ ให้หันมามองพรรคเศรษฐกิจ นะฉะนั้นอย่าโชว์ควาย โง่และอวดฉลาดเอาตัวไม่รอด นะวันนี้นะ การพูดจาตรงไปตรงมาของผมเนี่ย มันเลยทำให้ช่องผมถูกปิดกั้น แต่ว่าอะไรครับมันมีคนที่ตัดคลิปของผม เขาไปเซ็นเซอร์คำหยาบคายออก เขาเอาไปเผยแพร่ต่อคนดูเป็นล้าน ใช่ไหมครับตรงนี้คนก็ต้องการคอนเทนต์ คอนเทนต์ของผมมีคนอยากดูแต่ช่องผมมันอาจจะคนดูน้อย แต่ว่าถ้าไม่เป็นแบบนี้มันก็ไม่สามารถสื่อความเป็นตัวตนของมาร์คพิทบูลไปได้ ฉะนั้นนี่คือกลยุทธ์นี่คือยุทธศาสตร์มึงจะไปสนใจที่อะไรช่องกูวันนี้กูถึงบอกว่าตัดคลิปกูออกไปเยอะๆเพราะคนฟังมาร์คพิทบูลมันเข้าใจง่าย นะ ใช่ไหม ก็เรารู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนของเราคือ การถูกปิดกั้น แต่จุดแข็งของคือใครฟังมาร์คพิทบูลเนี่ยใครฟังผม10 ครั้งเนี่ยเป็นสาวกหมด คนที่ไม่เคยรู้จักผม อาจจะรู้จักผิวเผินนี่ครับ อาจจะไม่ค่อยชอบหรอกครับแต่เรามาฟังผมสัก10 ครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าจะเคลิ้มแล้วก็กลายมาเป็นสาวกผมนึกบอกว่ามึงตัดคลิปกูมาเยอะๆ เพราะสิ่งที่ผมพูดมันโคตรชัดเจน ใช่ไหมก็เราถูกปิดกั้นนั่นคือจุดอ่อน แต่จุดแข็งก็คือมาร์คพิทบูลคือคนที่อยู่ในสปอตไลท์ มีคนติดตามมีคนสนใจมีคนอยากฟังแต่เพียงแต่เขาถูกปิดกั้นไม่เห็นไงครับดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันตัดคลิปขยายไปดีครับ ใครจะชี้แจงเรื่องพรรคเศรษฐกิจได้ดีเท่ามาร์คพิทบูล ใครจะมีความน่าเชื่อถือเท่ามาร์คพิทบูลในพรรคอ่ะ สมัยผมฮอตๆเนี่ย ผมกล้าโม้เลยครับจบไลฟ์นะคนดูไม่ต่ำกว่า150,000นะแต่ว่าโอเคพอมันมีกฎคอมชุมชนขึ้นมานะครับ ไอ้สไตล์แบบผมเนี่ยนะ มันก็เลยโดนติดโทษแบนนะครับ เห็นไหม มันก็เลยทำให้ คนดูมันน้อยไปแต่ว่าเนื้อหามันยังเข้มข้นเหมือนเดิมดังนั้นก็เอาให้คนที่เขาดูดคลิปไปแล้วเขาก็ไป แก้ไขตรงที่มันจะทำให้ถูกแบน มึงไปดูดิช่องมาร์คช็อตเด็ดเนี่ยมึงไปดูดิช่องพิทบูไดรี่เนี่ย คนดูกันเยอะแยะแชร์กันที่ 400-500 แชร์ ไอ้ช่องผมมันน้อยจริงแต่เนื้อหาผมนะถ้าคนเอาไปทำในช่องที่ไม่ถูกปิดกั้นเนี่ยคนมันดูเยอะ โอ้ยไม่รู้เรื่อง วันนี้สิ่งที่เราจะทำคือการสื่อสารออกไปคนเข้าถึงให้มากที่สุด เราต้องการให้ message ของเราเนี่ยไอ้ข้อความของเราเนี่ยเข้าถึงคนได้เยอะที่สุด ถ้าผมพูดหน่อมแนมหน่อมแนมก็ใจจะมาฟังมาพี่บูนะ ทีนี้วันนี้ภาพลักษณ์ของผมคือคนที่ ตรงไปตรงมาเป็นคนที่แรง มึงให้กูหน่อมแนมได้ไงล่ะมันไม่ใช่ธรรมชาติ ใช่ไหมครับ ผมเชื่อเลยว่าวันนี้หลายคนเคยเกลียดผมอ่ะ แล้ววันนี้เป็นไงอ่ะ มันพูดก็จริงมันเอ้าใครลองบอกด้วยว่าเนี่ยใครเคยเกลียดผมมาก่อนแล้ววันนี้มาเป็นแฟนคลับติดตามช่วยบอกดิ และใครที่เคยรักแล้ววันนี้เกลียดอ่ะบอกมาเลยผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีอย่างละกี่คน ผมบอกแล้วผมอยากจะเป็นสัญลักษณ์ของความตรงไปตรงมาเหมือน ผมอยากจะเป็นตำนานของประเทศไทย ใช่ป่ะทำไมคนถึงพูดถึงเปาบุญจิ้น เพราะว่าเปาบุญจิ้นคือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ ทำไมคนพูดถึงกวนอู ทั้งที่มันผ่านมาเป็นพันปีแล้วเนี่ย ใช่ไหม แล้วนั้นวันนี้เหมือนกันนะ ผมบอกแล้วชีวิตผมผ่านมาหมดแล้วสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำใช่ไหม ผมเคยมีเก้าอี้ตัวเป็นแสน วันหนึ่งลาออกก็ไม่ใช่ของผม ผมก็มีตำแหน่งวันหนึ่งผมลาออกก็ไม่ใช่ของผม แต่สิ่งที่ยังอยู่กับผมตลอดเวลาคือคุณงามความดี ผมยิ่งพยายามจะสร้างสมนะครับสร้าง มันไว้ไม่มีใครขโมยผลงานของมาร์คพิทบูลไปได้ นะ วันนี้ ผมเอาต้นทุนของผมเนี่ย มาการันตีว่าพลเอกรังสี คือคนที่ จะเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติได้จริง และที่สำคัญคือพลเอกรังสีเนี่ย เป็นทหารองครักษ์ เป็นทหารอาชีพมันจะเป็นไปได้ไงที่จะยอมเป็นเครื่องมือให้คนขายชาติ จะเป็นไปได้ไงที่จะ ให้เป็นเครื่องมือยอมเป็นเครื่องมือกับคนล้มสถาบัน และคุณคิดอยู่ว่าถ้าพรรคนี้ ยังมีมาร์คพิทบูลนั่งหัวโดอยู่เนี่ย มันจะมีใครทะลึ่งเข้ามาแตะต้องสถาบันไหม มึงต้องคิดกันเยอะๆไงแต่นี่ประชาชนไม่ได้ถูกสอนให้คิดไงครับระบบการศึกษามันสอนให้คนเชื่อไงนั้นคนไทยมันยังเป็นคนที่ ก็เรียกว่า เชื่อคนง่ายมันก็เลยเป็นช่องให้พวกที่ใช้ข่าวเท็จในการโจมตีไง ไอ้ความเป็นเด็กเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆกันนะ ไอ้คิดเนี่ยนะมันเคยอยู่พรรคส้มมันเคยก่อตั้งมาด้วยกัน วันหนึ่งมันก็ทะเลาะกัน มันทะเลาะกันเรื่องอะไรไอ้เรื่องสถาบันนี่แหละ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ท้ายสุดก็แยกตัวออกมา อันนี้ พอแยกตัวออกมาแล้วไอ้ความมันที่มันเด็กอะเนาะมันก็พยายามจะหาคำพูดหล่อๆ นะครับเดินคนละเส้นทาง แต่เป้าหมายเดียวกันเอาชิปหายนี่ครับ คำพูดนี้ก็ถูกเอาไปขยายต่อว่าวันนี้เอ้ยแยกกันเดินแต่เป้าหมายเดียวกัน คืออยู่มึงอยู่พรรคนี้ กูอยู่พรรคนี้แต่เป้าหมายเดียวกันเพราะอะไรครับเพราะอดีตมึงมีภาพของ112ไง เห็นป่ะ นี่ไงไอ้ความเป็นเด็กนะครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นนักกฎหมาย มันจบกฎหมายมามันไม่ใช่นักบริหาร ไอ้ผมเนี่ยมันเป็นนักบริหารผมไม่ได้เรียนกฎหมาย ใช่ไหมนั่นเนี่ยวันนี้ที่ถูกมาเล่นก็คือมันเอารูปไอ้ที่คิดลาออกจากพรรคอ่ะ ยืนอยู่บน รถแห่ พรรคอะไรไอ้พรรคอะไรอนาคตใหม่อะไรมันน่ะแล้วเธอบอกอะไรครับอะไรนะเส้นทางเดินคนละทางแต่เป้าหมายเดียวกันชิบหายนี่ครับอย่างนี้ แต่มันไม่ได้เจตนาอย่างนั้น นะครับ ถึงแม้มันจะมีมันก็ไม่มีทางทำได้อยู่ในพรรคเศรษฐกิจเพราะวันนี้ มาร์คพิทบูล ยังอยู่ ใครจะกล้าทะลึ่งมาแตะต้องสถาบัน แล้วหัวหน้าพรรคคือทหาร ฉะนั้นมึงลืมไปได้เลยเรื่องล้มเจ้าไอ้เหี้ยไม่มีทางกูไม่มีทางยอมให้เกิดขึ้นหรอก เพราะอะไรวะก็ศักดิ์ศรีผมชีวิตผมก็ค้ำประกันอยู่นี่ไงเรา นั้น มันเราเนี่ยมันต้องเป็นนักยุทธศาสตร์ ผมบอกเลยว่าเป้าหมายสลักไว้บนหินผา แต่วิธีการเขียนบนพื้นทราย เราต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์วันนี้เรากำลังถูกถล่มเนี่ย ถ้ามึงยังดันไอ้คิดต่อเนี่ยชิบหายเลย ก็มึงรู้อยู่ว่าไอ้คิดเป็นเป้าใหญ่ แต่คนที่มันโจมตีไม่ได้คือมาร์คพิทบูลไง แค่นั้นเองอ่ะ ผมถึงต้องออกมาเต้นแรงเต้นกลางเฮ้ย กูไม่ใช่สาขาส้มสาขาส้มทุกวันจะเป็นสาขาส้มได้ไงและกูก็ไม่มีทางจับมือกับส้มด้วย ดังนั้นวันนี้ ต้องเลือกเข้าไปถล่มทลาย เพราะอะไรครับเพื่อให้พลเอกรังษีเข้าไปแก้ปัญหาประเทศชาติ มึงมีสสคนสองคนมึงจะทำได้เหรอโครงการ รถไฟความเร็วสูงอ่ะ มึงจะไปแก้กฎหมายปฏิรูปตำรวจอ่ะมึงจะมีปัญญาถ้ามึงได้คนสสคนสองคนอ่ะเลิกเพ้อเจ้อกันนะ วันนี้พรรคเล็กตายห่าหมดแล้ว ยุบไปรวมหมดแล้วมันไปไม่รอด ถ้าเกิดเรายังจะทำตัวเป็นพรรคเล็กมึงก็จบแบบเดิมอ่ะดังนั้นวันนี้ เราจะไม่ต้องทำตัวให้เป็นพรรคใหญ่ แค่นั้นเองจะไม่มีอะไรมากผมบอกเลยถ้าเกิดกูได้น้อยๆกูก็ไม่ไปถ้าประชาชนไม่เอามาร์คพิทบูลกับพลเอกรังษีเราก็พร้อมที่จะยอมรับมติของประชาชน